เอาใหม่เค
อะไรลูก
อะไรคะ ตัวอะไรลูก เอ้ย
อะไรลูก
ตัวอะไรคะ ปลาไหมลูก ปลา ใช่ลูกปลา
ปลา นี่โอ้โหอะไรลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยปลาตัวแบ้งเลยอ่ะ
อะไรลูก อะไรอะไรลูก
เคลิน
ปลา
ปลาลูกปลา
เพียบเลยปลาโอ้นี่ เอ๊ะ โอ้ยเคสอะไร อะไรลูก
อู้ปลาเต็มเลยลูก ปลา ปลา
ปลา
ปลาลูก จ้า ปลา อะไรลูก
อันนี้อะไรลูก
ปลาไหมคะ ปลาไหมลูก
อืม
อุ้ยปลาเต็มเลยลูก
เฮ้ย อะไรลูก
โอ้โห เคเลน ปลาไหมลูก
นู่นนู่นนู่นเคสนู่น อุ้ยอะไรลูกอะไร
ปลาไหมคะ
อะไรลูก
ปลา ปลาลูกปลาปลาอยู่ในน้ำค่ะ
ไหนดูที่มีไหมมีมีมีปลาไหม
เก่งจังเลยคนสวยของมาหมี
อืม อะไรอืมอะไรลูกอุ้ยอุ้ย พูดตลอดทางเลยปลาปลาอยู่นั่น
ปลาลูกปลา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อะไร นู่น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  ไอ้นี่อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรลูก อะไรคะ
เคลินมองกล้องหน่อยสิลูก
อะไรอะไร
เคสขา เคสลูก เคลินลูก นี่มามีอยู่นี่ค่ะ เคลิน จ้า ปลา ปลาอยู่ในน้ำลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เมื่อกี้พาไปดูปลามาเนาะ
ฮะ
จ้า ปลาลูกปลา ว่าไงคะ
นั่นอะไรลูกอะไรลูก เฮ้ยอะไรลูก
happy ไหมคะ คนสวย
จริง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 
<laughs> happy ไหมลูก happy ไหมคะ ฮะ
จริงจริง
ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาทางนี้มา มาเดินทางนี้มา ป๊าป๊า หนูอยู่ที่ไหนลูก ฮาราจูกุ <laughs> ฮาราจูกุ
เอ๊ะ
กรุงเทพลูก ฮาราจูกุนะกรุงเทพ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะแม่ลูก แม่ลูก ไหนแม่ไหนลูกคะแยกไม่ออกเลย
อืม อืมมามีรักจังเลยคนนี้
ฮะ ไหนคนไหนคนไหนหมามี
มามา
คนไหนเบบี
ปลาปลาปลา
ชีโบชีเบะ ชีโบชีเบะไหน
ปลาปลา
เอ๊ะ
ปลาลูกปลา ปลาเต็มเลย ปลา ปลาค่ะลูกปลา Fish. That's a fish. ปลา ปลานี่ หนูดูสิลูกปลา
ว้าว ว้าว
จ้า
ว้าว
ว้าวอันเดี๋ยวเดี๋ยวที่เราอุ้ย <laughs> ปลาลูกปลา น้องปลามานี่แล้วลูก
ว้าว
ปลาลูกปลา
เคทลิน
มองป้าป่าสิ
ไหนยิ้มสวยหน่อย
ยิ้มสวยหน่อยค่ะ
ยิ้มสวยขอดูฟันสวยหน่อยลูก
ฟันสวยยังไงลูก
ไหนฟันสวยอยู่ไหน
ฟันสวย
ไหนฟันสวย
ฟันสวย ฟันสวยได้ไหมลูก
ไหนฟันสวยอยู่ไหน
อย่าดูปลา
ไม่เอา
อย่าดูปลา
ฟันใครสวยเอ่ย ไปนู่นไปนู่นนี่นู่นนู่นนี่ก็มีแค่นี้ก็มีมานี่มาเร็วมาเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว
ลิงลูกลิง ลิงเจ๊กเจ๊ก
เจ๊กเจ๊ก
ปลา
เคลินเคลิน
จ้าจ้าจ้า
ลิงเจ๊กเจ๊ก
เลี้ยงจิ้งลิงเจ๊กเจ๊กเลี้ยง ลิงเจ๊กเจ๊ก
ลิงเจ๊ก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  เจ๊กเจ๊ก เอ๊ะ
ลิงลูกลิง
ลิงเจ๊ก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  เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
ปลา จ้าปลาลูกปลา อ่ะปลาปลา
bye bye หน่อยเคส bye bye หน่อย
เคส bye bye ก่อนลูก bye bye
bye bye
bye bye เร็ว
เคสลิน
เคส bye bye ป้าป่าหน่อยลูก